อ่ะ พี่น้องเอ้ย ก็สวัสดีนะครับเด้อ มื้อนี้ก็พ่อน้องแป้งก็สิมาเฮ็ดไอ้ฮางบักแตงโม ไอ้ที่เขาไอ้โฆษณานำเน็ตนั่นแหม ว่าเฮ็ดบักโม พวกบักโมค้างมันหยัง สิลองเบิ่งอะนะว่ามันสิได้บ่ อันที่ว่าพ่อน้องแป้งใส่แว่นตา แม่นได้ไปผ่าตามานะครับเนาะ นี่สิเฮ็ดไว้นี่ เบิ่งนี่นะครับ มันเป็นสิเฮ็ดค้างไว้นะ เฮ็ดเป็นเคียนะ เนี่ย พวกเหล็กพวกหยังมันเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว บาดนี้จั่งถ้าเบิ่งนะครับเด้อ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ว่ามันสิออกมา มันสิได้กินบ่ คอยกดติดตามไว้นะครับเด้อ สิเฮ็ดลองเบิ่ง มันสิเป็นเห็นผลอย่างเขาเฮ็ดบ่ เนี่ยครับ แรกก็จะเอาเหล็ก แต่เหล็กมาวาง เฮ็ดไอ้พวกไอ้อันค้างมันนะครับ เฮ็ดค้างมันแล้วก็สิหาพวกตะข่ายมาใส่เบิ่ง แล้วติดตามไปเรื่อยนะครับ ว่ามันสิได้ผลบ่ พุ้นละ ผมสิเอาฮอดจนได้ สิถ่ายลงจนฮอด จนได้กินหมากมันพี่น้อง จั่งใดก็คอยติดตามไปเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเห็นผลว่า คือว่าพ่อน้องแป้งบ่อยากให้คนอื่นเขาเจ้ามาตั๋วได้นะ สิลองเฮ็ดเบิ่งด้วยมือเจ้าของว่ามันสิแม่นอีหลีบ่นะ นะครับ เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่กรุงเทพฯ พี่น้อง มันแม่นอยู่บ้านนอกเด้ อยู่กรุงเทพฯ สิลองเฮ็ดว่ามันสิโอเคบ่นะ ว่ามันสิเป็นคือหยังเขาเฮ็ดบ่นะ เป็นคือหยังเขาเฮ็ดก็คือโอเคนะ เป็นคือหยังเขาเฮ็ด เห็นบ่พี่น้อง ก็เห็นอยู่ที่เนาะ เห็นบ่ บ่ยากแล้วครับ หาเหล็กเก่าๆ มา เพราะว่าได้เหล็กเก่ามานะ เขาเจ้าก็เลยลองเอามาเฮ็ดเบิ่ง มันจะโอเคบ่ โอเค โอเคเลย แบบถ่ายให้เบิ่ง จนฮอดว่าไง ได้กินหมากเลยพี่น้อง คือบ่อยากให้ผู้ใดมาตั๋วได้นะ คือคนแบบว่า คันบ่ลงมือเฮ็ด บ่เชื่อนะว่า เห็นทุก เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย อ่ะ ในที่สุดก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว จั่งติดตามเบิ่งนะครับเด้อว่ามันสิเป็นจั่งใด สิเอาลองมาปลูกเบิ่ง สิเอามาปลูกเบิ่งประมาณจักหนึ่ง สอง สาม ประมาณห้ากระถางเบิ่ง ว่าสิเป็นจั่งใด เนี่ยครับ เรียบร้อยละ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ แล้วคลิปหน้าพ่อน้องแป้งสิเฮ็ดเอาจนแบบเริ่มมือปลูก ปลูกแล้ว ปลูกเรียบร้อยแล้ว พ่อน้องแป้งก็สิอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆ ว่ามันเกิดส่ำใด ขึ้นส่ำใด ว่ามันสิได้กินหมากบ่เด้อ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ คันผู้ใดอยากเบิ่งว่าที่พ่อน้องแป้งเฮ็ดไปมันสิสำเร็จบ่ ก็ขอฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ จั่งใดก็คลิปนี้พ่อน้องแป้งก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากผลงานนำไว้นะครับเด้อ ผู้ใดอยากเบิ่งว่ามันสิสำเร็จอีหลีบ่ เพราะว่าพ่อน้องแป้งบ่อยากให้คนอื่นตั๋วได้อะนะ ว่ามันสิสำเร็จไปด้วยดีบ่ จั่งใดคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ